สุ่มมาได้เผ่าปีศาจวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ อยู่ในแบบของ Dead Spell แหมได้รับแรงบันดาลใจแบบหนักๆ จาก Dead อะไรสักอย่างนี่แหละ มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมว่าเราอาจจะต้องซื้อถ่านไปเยอะๆ แล้วก็ ไม่มีปืนเหรอ โอเคปะเราไปกันเลยก็ได้ อันนั้นเป็น potion เอ้ย blacksmith เพื่อน เราไปดูหน่อยไหม blacksmith อันนี้กระเผานะ แล้วก็เผา โอเค 99 let's go แล้วม้าเป็นม้าม่วง อันนี้เป็นน้องมะม่วง1น้องมะม่วง2นะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมทางเราเองนะ ชื่อ ด็อกกี้ น่ามีสถาปัตยกรรม แวะไหมเพื่อน แวะปะเออ แวะ เอ้ย เอลฟ์เหรอหรือกอบบิน โอ้ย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 อุ้ยไอพวกนี้ตีแรงนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย แล้วเพื่อนเราไปสู้กับจระเข้เหรอ เอาจริง เอ้ยไม่ใช่มันคอมมานโดไม่ใช่ มันคือมังกรคอมมานโด What are you doing คอมมานโดสีเขียว ขายได้ด้วย What สามารถเก็บใส่แซกได้ด้วยเหรอโอ้ยเก็บได้ด้วย <laughs> เก็บใส่แซกได้ด้วย รถม้าสไตล์ยุคกลาง บรรยากาศเวทมนต์เอ้ยมีเห็ดด้วย ติดกำแพงละซี่ออกไม่ได้ฮ่าฮ่าโอ้ นี่เก็บอันนี้ดีกว่า แล้วก็อุ้ยหมวกนักเวท มีเพชรด้วยเพื่อน บ้านเรามีเพชร ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเรานี่หว่า บ้านกอบบินมีเพชรด้วยพรุ่งนี้เราไม่แวะแล้วนะเพื่อนนะ เราไปรวดเดียวเลย เอ้ย เดี๋ยวมีของ มีของ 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 ไม่แวะไม่ได้ อันนี้คือ ขายได้ครับ กำแพงเวทมนต์ ตัวอะไรทองทองอ่ะเหลืองเหลืองเหลืองทองทอง เพื่อนลงมาเนี่ย เพื่อนลงเหรอ มีตังค์นะ โอ้ตังค์แบบนี้ครับ เฮ้ย โอเคพอนะครับ ได้เวลาซื้อดาบ ไอ้ซ่อมนี่มันไม่น่าจะแรงเท่าไหร่ ขอซื้อดาบ เพื่อนเราได้ดาบมาแล้ว เราเพิ่งซื้อดาบมาทำไมเห็ดเยอะจัง เห็ดเต็มเลยครับ มีมอนด้วย โอ้โห โคตรแรงสองทีดับ ตีสองทีดับเลย อ๋อ ไอ้พวกนี้มันเลือดไอ้นี่ด้วยแหละ เรียบร้อย Magic Pylon เอาไป warp เหรอ เหมือนใน Terraria ไหม แต่แบบผมก็อยากได้ไอ้นี่เหมือนกันนะ ไม้กายสิทธิ์อะ อันนี้เป็น mana potion เป็น speed potion ไม่จำเป็น ไม้กายสิทธิ์เหรอ ไม้กายสิทธิ์แต่ละแท่งนี่แพงแพงนะเนี่ย แพงมาก เรียบร้อย เฮ้ย เราสามารถยัดได้เป็นร้อยเลย เกินร้อยเลยนะ มาส่อง checkpoint นะครับ นะ เหลืออีก เฮ้ย อะไรอะ เอาไหม เอาไหม เอ้ยไปไอ้นี่ขายได้ ซ้ายมือ มีประเด็น ซ้ายมือเป็นประเด็นจอดแน่นอนเพื่อน อ้าวตีฟรีอีสปอร์ตเรียบร้อย เออ โอ้ เอาของตกเหรอ เฮ้ย เรียบร้อยครับตัวขายได้อันนี้ iron bar ในแคมป์นี่ของดีนะเนี่ยตามเก็บครับ ที่นี่มันเถื่อน เถื่อนเกิน แปลว่าเรายังเตรียมตัวมาไม่ดีเนี่ย มันคือของดีแน่นอนอันนี้ก็ขายได้ uncommon น่าจะขายได้ราคาดีกว่าปะ ผมจะเอาไอ้พวกเนี้ยไปขายแต่ว่าผมต้องหาข้างทางแวะก่อนว่ะเพราะว่าเชื้อเพลิงไม่พอ เอ้ยเรามี คริสตัลบอลและนี่ไงของที่เผาได้ขอมาก็จัดให้ มังกรคอมมานโดตัวสีชมพูสีม่วง สีม่วง สามารถขายได้ราคาดีเพราะอยู่ระดับ epic เลยนะ ผมอยากรู้ว่าไอ้คริสตัลบอลมันจะขายได้เท่าไหร่ อ้าว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอารถเข้าเมืองก่อนแล้วกันนะ ผมจะขาย3ชิ้นนี้ เหล็กได้เท่าไหร่ อุ้ยเหล็กได้50 pink desert อ้าวสีชมพูเหรอ เอ้ย ตกใจหมด มา pink desert จะได้กี่บาท เราอาจจะต้องกระซวกน้องก่อนนะ นี่ไง50 บาท ถ่าน8ก้อน เพียงพอสำหรับความต้องการ เอ้ยนี่ไงเพื่อน <laughs> เพื่อนกลับมาแล้วเย้ ยัดให้มันแบบแน่นๆ let's go เพื่อน แล้วเพื่อน <laughs> เพื่อนจะขี่คอมมานโดไปงั้นเหรอ เอ้ยผมลืมขายไอ้คัมภีร์นี่ไป ไม่เป็นไร เฮ้ยมีพ่อมดเพื่อน เพื่อนเอาไหมสวยสวยสวยเพื่อนเอาเพื่อนเอาผมเอาโอ้พลัง physical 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 นี่ไงเรียบร้อย น่วม ได้ crystal ball มาครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ ขายได้นะ ราคาไม่น่าจะสูงเท่าไหร่ โทษโทษโทษระวังทางไปเนี่ย เพื่อนเข้าได้เหรอหรือเข้าไม่ <laughs> หรือเพื่อนเข้าไม่ได้เพื่อนตัวสูงเกินเพื่อนเข้าไม่ได้ มันเป็นแบบบ้านต้นไม้แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านเห็ดไม่ใช่บ้านต้นไม้ มีเลือดครับ เก็บเลยนะ เดี๋ยว มันมีตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้ โหเดี๋ยวหาเรื่องเป็นคนแล้วเราเดี๋ยวอันนี้บอสเหรอ อุ้ย หาเรื่องเป็นคนแล้ว โอ้โห หาเรื่องเป็นคน ขอโทษครับพี่ผมขอโทษผมนึกว่ามอน อ้าวตีไม่ถึงแขนสั้นเหรอผมได้คาถามา ดูนี่ดิของพวกนี้ราคาต้องดีมากแน่เลยว่ะอ้าวชิบหายอ้าวใช้ไปแล้วเหรอมันคืออะไร ไม่รู้จัก เดี๋ยวเวลาจุติเป็นนักเวท อ้าว ไอ้นี่ใครเนี่ย เพื่อนก็รู้เนาะนี่ได้เวลาอะไร ได้เวลาฮีโร่ มันจัด เอ เฮ้ยนั่นมันโชกุนเหรอ โชกุน อุ้ยเดี๋ยว โอ้โหสแปม โอ้โห เอ็กซ์เปกโตรโอ้โหเดี๋ยวอะไรเนี่ย Expecto Patronum ถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์มันศาสตร์อย่างนี้นะไม่แพ้หรอก ไม่มันชนะนี่ป่ะ ก็มาดิ Come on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  baby แน่จริงก็มา เอาว่า เคอร์เรนซี่ ไอ้นี่ต้อง เป็นของดีแน่นอนเอ้ย เอาชิบหายแล้วเพื่อน เพื่อนไม่นะชีวิตเรา ไม่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้โหเล่นมานานมากนะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าอยากดูคลิปต่อไปฝากกด sub ไปด้วยนะครับจะได้ไม่ลืมกันสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า โอ้โหผมนึกว่าคาถามันควรจะแรงอ่ะบุคคลแรงกว่านี้นะโอ้โหคาถาอุตส่าห์ตีมันอย่างยากลำบาก ไว้เจอคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย